สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารข่าวนี้ก็จะเกิดขึ้นในฝั่งรัสเซียและก็ยูเครนครับ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของนักบินแปรพักตร์มันก็มีข่าวแบบนี้นะครับมาสักระยะหนึ่งแล้ว โดยเฉพาะในช่วงปีที่แล้วครับ ที่มีกระแสข่าวว่าหน่วยข่าวกรองของยูเครนนะครับก็มีการสร้างเว็บเพจขึ้นมา1เว็บเพจตรงนี้นะครับก็ต้องการไปสร้างแรงจูงใจให้แก่กำลังทหารของรัสเซีย โดยเฉพาะพวกนักบินเนี่ยนะครับชั้นหัวกะทิเนี่ยพวกเขาอยากจะได้มากที่สุด แล้วก็อยากจะได้ตัวอากาศยานแบบเป็นๆ ก็คือให้นักบินเหล่านี้นะครับทำการแปรพักตร์เช่นมีการขับเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ ก็บินข้ามน่านฟ้าของยูเครนมาเลยครับแล้วก็มาลงจอดยังสถานที่หนึ่งที่พวกเขาได้มีการตะเตรียมเอาไว้ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยครับ หากว่านักบินชาวรัสเซียเนี่ยต้องการจะแปรพักตร์ ในช่วงปีที่แล้วนะครับมันมีทั้งข่าวนักบินซู 34 แปรพักตร์ นักบินเครื่องบินทิ้งระเบิดตู 22 แปรพักตร์ แล้วทางฝั่งของยูเครนก็มีการนำเสนอเงินรางวัลชิ้นโบแดง เขาเสนอเงินรางวัลให้เนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ถ้าหากว่าเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัลมากหน่อย ก็น่าจะประมาณสัก1ล้านเหรียญสหรัฐเลยครับ ส่วนถ้าเป็นเครื่องบินแบบอื่นๆเนี่ยก็จะต้องรองลงมา ทีนี้ก็ปรากฏว่า ปีที่แล้วครับ มันยังไม่มีการแปรพักตร์ มีแต่เพียงกระแสข่าวว่ามันจะแปรพักตร์ เพราะว่าหน่วยสืบสวนราชการลับของรัสเซียเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ แล้วเขาก็ต้องการ รู้ได้ว่าใครบ้างครับที่ต้องการจะแปรพักตร์แต่ก็ไม่น่าเชื่อครับเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว มันมีการแปรพักตร์จริงๆ แต่ว่านักบินที่ทำการแปรพักตร์นั้นมันก็เป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์ขนส่งทางทหารรุ่น Mi-8 มีการทำเที่ยวบินนะครับเพื่อที่จะขนส่งอุปกรณ์บางอย่างไปยังแนวหน้าของสงคราม แล้วก็มีการขนส่งเรื่องของกำลังพลนะครับไม่มากละ แต่ว่าทีนี้นะครับการทำเที่ยวบินดังกล่าวเนี่ยเขาก็มีการทำเที่ยวบิน ดูแลผิดปกติ ซึ่งเขาก็มีการทำการบินแบบสูงเลยครับ จนกระทั่งก็ค่อยๆที่จะแตะระดับลงมาอยู่ระดับต่ำสุด บริเวณพื้นที่พรมแดนระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครน แต่ว่าการทำการบินของเขานั้นมันก็เลยทำให้ฝั่งรัสเซียก็สืบทราบได้ว่าการทำการบินในลักษณะเช่นนี้นะครับมันมีความผิดปกติฐานรัสเซียที่ประจำการอยู่ในชายแดนก็ทำการสาดกระสุนนะครับกับเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวเพราะเขาก็รู้แล้วว่า ถูกแปรพักตร์แน่นอน และสิ่งที่รัสเซียมีการคาดคิด มันก็เป็นเรื่องจริงครับ คือนักบินชาวรัสเซียรายนี้นะครับน่าจะเคยมีการติดต่อสื่อสารกับ ทางฝั่งยูเครนมาบ้างแล้วเกี่ยวกับกระแสการแปรพักตร์ในครั้งนี้ โดยใช้ช่องทางการสื่อสารนะครับผ่านเว็บไซต์หนึ่ง ที่มีการสนทนากันแบบลับๆนะครับระหว่างนักบินกับหน่วยงานความมั่นคงของยูเครน เขาก็คงมีการสอบถามกันแล้วว่าหากต้องการจะแปรพักตร์นั้นควรที่จะนำอากาศยานแบบนี้นะครับไปจอดที่ไหน เมื่อถึงโอกาสเหมาะๆนะครับนักบินที่มีชื่อว่าแม็กซิม คุสมินอฟเนี่ยครับก็ทำการแปรพักตร์อย่างเร่งด่วน หลังจากที่พวกเขาทำการบินด้วยเฮลิคอปเตอร์ Mi-8 บินขึ้นจากที่สนามบินครูซ ก็มาทำภารกิจเป็นประจำทุกวันแล้วครับมันก็ดูแล้วไม่แปลกอะไรในช่วงต้นๆแต่เมื่อทำการบินใกล้กับพรมแดนรัสเซียกับยูเครนเนี่ยปฏิกิริยามันค่อนข้างที่จะแปลก ตัวนักบินรายนี้ก็ถูกยิงบาดเจ็บนะครับที่ขาแต่ว่านักบินรายนี้ก็ยังคงกัดฟันนะครับที่จะทำการบิน ล่วงลึกไปในดินแดนของยูเครนอีกประมาณสัก 20 กิโลเมตรจนกระทั่งหาจุดลงจอด ทีนี้การกระทำดังกล่าวของเขาเนี่ยครับก็ถูกเปิดเผยที่มาจากสื่อยูเครนนะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ นักบินรายเนี่ย เขาก็มีการติดต่อสื่อสารกันมานานกว่า 6 เดือนแล้ว แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนว่าหากว่าเขาเนี่ย สามารถที่จะนำเอาเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ตัวของเขา แปรพักตร์ ไปยังดินแดนของยูเครนได้เขาจะได้รับมอบอะไรบ้างอย่างน้อยที่สุดนะครับก็คือหลักค้ำประกันด้านความปลอดภัย แล้วก็มีการหาเงินให้ใหม่เอกสารใหม่ มีที่พักใหม่เป็นการแลกเปลี่ยน เอาเป็นว่าเหมือนเป็นโลกใหม่สำหรับนักบินรายนี้ หลังจากที่นักบินรายนี้นะครับทำการแปรพักตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าสาเหตุที่เขาแปรพักตร์เนี่ยก็เพราะว่า เขาคัดค้านสงครามครั้งนี้นะครับไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นมา แล้วก็มองว่าการกระทำของรัสเซียไม่ถูกต้อง มันเป็นเหมือนอาชญากรของสงคราม ตัวของเขาเองนะครับก็เลยมีการเข้าไปชักชวนเพื่อนๆ ที่เป็นนักบินด้วยกันนี่แหละ ก็บอกว่าให้มาร่วมกับเขา ถ้าหากว่าขับเรื่องของเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินนะครับ ขอให้แปรพักตร์เลยครับ จะได้มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน บนดินแดนของยูเครนนี่คือโลกใหม่ของเขา การที่นักบินรัสเซียแปรพักตร์ได้นะครับยูเครนเนี่ยเขาก็อ้างชัยชนะเกี่ยวกับด้านของข่าวกรองที่บอกว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วครับ ที่สามารถไปเกลี้ยกล่อมให้นักบินชาวรัสเซียเนี่ยสามารถทำการแปรพักตร์ได้ นอกจากนี้นะครับพวกเขานี่ยังหาประโยชน์สำหรับพวกเฮลิคอปเตอร์ Mi-8 อีกเพราะว่ามันมีเรื่องของข้อมูลข่าวกรองโดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารข้อมูลทางด้านวิทยุหรือว่าระบบต่างๆรวมถึงระบบป้องกันตนเองนะครับสำหรับเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ด้วยครับก็ถือว่ามันก็เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับยูเครน นอกจากนี้ยังไม่พอนะครับมันก็ยังหาประโยชน์จากชิ้นส่วนอะไหล่ ของเครื่องบินแบบซู 27 แล้วก็ซู 30 นะครับที่เขาบอกว่ามันมีการขนส่งมาด้วยเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ ยูเครนก็บอกว่างานนี้หวานเจี๊ยบเลยครับ ได้ทั้งขึ้นได้ทั้งล่อง ซึ่งในความเป็นจริงก็คือว่านักบินรายนี้นะครับหากว่าพวกเขาเองเนี่ยไม่แปรพัก เขาเนี่ยอยู่อย่างสบายแล้วครับเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีทั้งอพาร์ตเมนต์ ที่ดี มีเงินเดือนที่ดีแล้วก็ได้รับเงินบำนาญอีกครอบครัวก็มีความเป็นอยู่สบายแต่การกระทำของเขาก็เพราะว่าเขาไม่อยากให้สงครามครั้งนี้ มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องการให้สงครามครั้งนี้มันจบลง แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับท่านผู้ชมการแปรพักตร์ของนักบินรายนี้นะครับนอกเหนือจากการที่เขาจะต้องได้รับเงินรางวัลประมาณสัก 500,000 ดอลลาร์จากยูเครนแล้วแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่ายูเครนเนี่ยเขาจะจ่ายเท่าไหร่จ่ายจริงหรือไม่เรื่องของเงินรางวัล 500,000 นะครับหรือว่ามันเป็นเพียงแค่ตัวล่อหรือว่าจะทยอยกันจ่ายก็ยังไม่ทราบ เพราะว่าเรื่องนี้ก็คงไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา แต่ว่าประเด็นหนึ่งครับที่ต้องพูดถึงก็คือว่านักบินเนี่ยเมื่อมันมีการแปรพักตร์มาได้ และต่อไปนะครับนักบินคนอื่นๆเนี่ยก็น่าจะมีการแปรพักตร์ตามมา สิ่งที่มันจะตามมาอะไรรู้ไหมฮะทีนี้ครับรัสเซียเนี่ยก็ต้องหวาดระแวงพวกเดียวกันเองแล้วครับก็ไม่รู้ว่าไอ้นักบินรายไหนมันจะทำการแปรพักตร์ ส่งเฮลิคอปเตอร์ที่มีความทันสมัยไปให้แก่ยูเครนหรือแม้แต่เครื่องบินขับไล่แปรพักตร์งานนี้ก็ยุ่งเหมือนกันครับโดยเฉพาะเครื่องบินแบบซู 35นี่ถ้าแปรพักตร์ได้นี่จบเลยครับ เพราะว่ายูเครนเนี่ยมีการตั้งรางวัลถึง1ล้านดอลลาร์เลยครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นเงินที่ไม่ใช่น้อยเลยครับ สามารถไปกินอยู่ที่ยูเครนเนี่ยอย่างสบายเลย แต่ก็ถูกกล่าวหาจากฝั่งรัสเซียว่านี่คือพวกทรยศ ต่อประเทศชาตินะครับแล้วก็ครอบครัวเนี่ย ชะตากรรมของครอบครัวของนักบินรายนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีชะตากรรมเช่นไร
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ